มีกิ๊บล็อกแหวนรองแล้วก็ยาง O-ring ให้ด้วยนะครับผมเป็นชุดมาแบบนี้เลย
ไม่พี่ครับครับพอดีผมมีปั้มฐานดำอยู่อะพี่ผมใช้มาสองปีละพอดีมันซึมอะพี่มีชุดซ่อมไหมพี่
ครับผม มีที่ร้านพี่มีน้อง
วิธีเปลี่ยนด้วยนะพี่
ได้ครับ
ซ่อม
เนี่ยน้องชุดซ่อมปั้มฐานดำ Adelin ฐานดำน้องแท้นะครับ ตัวนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยในมีผมลูกสูบปั๊มขนาด สิบสี่ มิลนะแท้จะเป็น สิบสี่ มิลนะครับ Adelin ฐานดำแล้วก็มีสปริงสปริงกิ๊บล็อกแหวนรองแล้วก็ยาง O-ring ให้ด้วยนะครับผมเป็นชุดมาแบบนี้เลย ชุดละ สี่ร้อย เลย
แล้วมันเปลี่ยนยังไงอะพี่สอนสอนผมหน่อยดิ
ขั้นตอนแรกก็ถอดน็อตก่อนนะครับผม
ครับผม
ถอดก้านออกก่อน ถอดก้านออกแล้วนะครับ แล้วก็ถอดดึงซีลกันฝุ่นนะครับผม
ครับผม ครับ
ซีลกันฝุ่นออกแล้วก็มองดูด้านข้างในก็จะเป็นลูกสูบปั๊มนะครับผม ก็ดึงออกมาเลยครับก็จะประมาณนี้
อืม
จากนั้นนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผมปั๊มด้านในนะครับผม แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับผม
อืม อ๋อ
ประกอบเข้าเหมือนเดิมใส่ลูกสูบ แล้วก็ใส่
ครับผม
ยางกันฝุ่น
ครับผม
แล้วก็ใส่ตัวก้านครับ ใส่ก้านใส่สลักก้านแล้วก็ไขน็อตข้างล่างตัวนี้ให้แน่นนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม เปลี่ยนเองไม่ยากน้อง ง่ายๆเลยครับ ย้ำนะครับชุดซ่อม Adelin ฐานดำแท้นะครับผมของแท้ สิบสี่ มิลนะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อย ไม่ใช่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ